ถ้าขายณเวลานี้นะตอนนี้ผมจะขายประมาณ
ขุดไปขาย
3,500 ครับตอนนี้
3,500เหรอครับโอ้
ครับ 3,500 3,500 บาทนะ
ครับ
ถ้าใหญ่ไปนิดหน่อยจะขาย 5,000 แล้ว
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ Jaidee Channel นะครับจะพามาดูโคกหนองนา พื้นที่5ไร่ตรงนี้เป็นโคกหนองนาที่ลงทุนขุดเองนะครับแต่ว่าสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ให้พี่น้องแถวบ้านเรามาดูได้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเทียนชัย จิ้นสุริวงศ์นะครับผม เป็นคนจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ โอ้
มาได้ภรรยาอยู่ที่สุรินทร์นะครับ
ครับ
บ้านโนนสะเดาอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับตำบลหนองเทพเนาะ
ครับ
ก็มี มาเริ่มทำโคกหนองนาฮะฮิตตามเขาบ้างเห็นเขาฮิตผมก็ฮิตบ้าง เนาะ แต่ผมก็น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำในพื้นที่นี้นะครับถามว่ามีแรงจูงใจอะไรนะครับที่มาทำ
<laughs> อยากทำ
โคกหนองนานะครับ ตอนแรกก็เป็นข้าราชการเนาะ ลาออกจากข้าราชการเบื่อ
ครับ
เป็นข้าราชการอยู่30 ปี
โอ้
ก็เลยลาออก
ครับ
นอกจะทำอะไรกินเนาะ ก็มีชแวบไปดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างนะ เห็นเขาทำโคกหนองนากันนะครับเขาปลูกป่ากันนะก็ชอบนะตอนแรกว่าไม่ได้มาปลูกป่าอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับกะว่าจะขุดแล้วปลูกไผ่
ครับ ครับ
นะครับปลูกไผ่ทิ้งไว้เนาะให้ไผ่ กินหน่อมั่งอะไรมั่งขายลำมั่งเป็นเล่น ถึงเวลาไผ่ไม่ได้ปลูกสักกอเลย
ครับ
นะครับ
<laughs>
ไผ่ไม่ได้ปลูกสักกอเลย โคกนี้นะ โคกนี้ขุดตั้งแต่เดือนเมษายนพ.ศ. 2562 นะ
อ๋อครับ
ต้นไม้นี่ปลูกมาได้มันปีฝ่าๆนะครับ
ครับ
ไม่ได้ปลูกนานไม่ใช่ยาวนานเนาะ
ครับ
ขอเวลาสัก4 ปีนะครับต้นไม้ที่นี่โคกนี้น่าจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับเป็นสิ่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านแถวนี้ได้
ครับ
ไม่รู้ชาวบ้านอยากเรียนรู้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็อยากสอน
ตัวนี้ให้ คือยินดีให้ชาวบ้านมาเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับยินดีให้เปิดให้ชมนะครับ
โอ้สุดยอดมาก
เปิดให้ชมนะครับก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นที่เก่าของปู่ของย่าของแฟนนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าสวนปู่ยาย่าแก้ว
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เป็นที่ของท่านก็เลยให้เป็นที่ลึกของท่านนะครับถ้าท่านได้จากไปแล้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ การเรายังระลึกถึงท่านอยู่นะในบุญคุณที่ท่านให้มานะครับ
ครับ
นี่ครับท่านให้ยกให้ภรรยาผมก็เลยมาขุด ครับ
อืม
พี่นะ ตอนแรกขุดโดย ทีมงานของท่านพระอาจารย์สังคม
ครับ
ครับมาขุดให้นะครับ ก็เป็นสิ่งเรียนรู้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปผมก็ยังไม่รู้หมดรู้ไม่หมดหรอกครับว่าโคกหนองนา มันต้องอะไรมั่งมาดีมันต้องขึ้นอยู่ประสบการณ์เหมือนกันนะครับ
อันนี้ออกแบบเองหรือว่าทีมงานขุดออกแบบ
อ๋อทีมงานท่านพระอาจารย์สังคมท่านบอกออกแบบให้นะครับ
อ๋อออกแบบให้ด้วย
ครับ
ครับ
ผมไม่มีความรู้มาเนี่ย ศูนย์มาเลยผมไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับ
แล้วค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก็บเกี่ยวค่อยๆเก็บเกี่ยวความรู้เอานะครับ
ครับ
ดูจาก YouTube บ้างดูจากเพื่อนข้างเคียงบ้างดูจาก ศูนย์ของที่เขาประสบความสำเร็จบ้างแล้วอะไรเนี่ยโคกหนองนานะครับ
ครับ ครับ
ก็มาเรียนรู้เอาต่อยอดเอานะ
ครับ
แล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ กำลังปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆต้นไม้กำลังโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
พื้นที่วันนี้5 ไร่นะครับ
5 ไร่เนาะ
5 ไร่นะ
ครับ
5 ไร่ก็กำลังดีนะครับสำหรับครอบครัวเล็กๆนะ
ครับ
มีอย่างมีทั้งไม้มีทั้งไม้ผลมีทั้งไม้สูง มีทั้งไม้ต่ำนะครับมีทั้งอะไรไม้กินหัว
โอ้ครบหมดเลย
มีหมดครับ มีครบตามสูตรนะครับสูตรพระราชา
ตามศาสตร์พระราชาเนาะ ไม้ 5 ระดับใช่ไหมครับ
ทฤษฎี ครับ นี่กำลังปลูกค่อยๆปลูกอ่ะถามจะเอาแรงทีเดียวปลูกทีเดียวมาหมดมันก็ไม่มีแรงปลูกครับเหนื่อย
ครับ
ค่อยๆทำไปเรียนรู้บ้างสอนเขาบ้าง
ครับ
เนาะให้ความรู้เขาบ้างแบ่งปันกันบ้าง ส่วนใหญ่ๆแล้วจะแบ่งปันมากกว่านะครับ
ครับ
แบ่งปันให้ชาวบ้านเขาไปแบ่งปันให้เพื่อนร่วมโคกหนองนาไป นะครับ
ครับ
แบ่งปันกันไปเผื่อแม่นเผื่อแผ่กันไป
ลงต้นไม้อะไรไปบ้างครับบนโคกนี้
อ๋อหลังๆนะครับส่วนนี้ลงต้นไม้เนาะ
ครับ
แถวนี้คงจะไม่มีแถวจังหวัดเนี้ย คงจะไม่มีไม้ประเภทนี้นะครับ เนาะทีนี้ลงผมเน้นปลูกต้นมะลินะฮะ
อืม
มะลิเป็นต้นไม้หายากนะครับ เป็นไม้ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์เนาะ
ครับ ครับ
นี่ผมก็ไปเดินแถวตลาดต้นไม้ แถวจตุจักรเนาะไปเจอต้นเนี้ยโดยพ่อคนขายเขาก็บอกว่า เอาต้นนี้ไปลองปลูกไหมเพราะต้นไม้ต้นนี้มันใกล้สูญพันธุ์
ครับ
แล้วก็ ประกอบกับได้ข่าวมาว่าต้นมะลิคือต้นอะไรเนาะตอนแรกก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ เคยดูทีวีนี่แหละแต่ท่านสมเด็จท่านเคยถามว่า เคยพูดว่าต้นมะลิมะลิอ๋อเลยนึกว่าต้นมะลิที่เขาเอามาทำระนาดเนาะเป็นไม้ที่แข็งมาทำระนาดกันมาทำกีตาร์มาทำซอมาอะไรพวกนี้นะ ผมก็เลยอ๋อนึกถึงอ๋อถึงบางอ้อนะ
ครับ
แต่ชื่อพอดีชื่อเป็นมงคลด้วยนะ
ชื่อมลิด
ครับชื่อมะลิเป็นมงคล
มีอิทธิฤทธิ์
มีอิทธิฤทธิ์มีอะไรพวกนี้
เพราะว่าเขา
เป็นความเชื่อ
เอาไปทำพระ
ไปแกะพระไปแกะอะไรได้ครับไปแกะ
ทำพระพุทธรูปแกะพระ ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์ไปแกะอะไรกันเนาะ
ครับ
ทำคุยทำลายเสียงจะดีมากเสียงจากกังวานมากนะครับ ก็เลยคิดว่าจะปลูกทำเพื่อจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยศูนย์เรียนรู้ประจำภาคอีสานไม่รู้ว่าทั้งที่ไหนเขาปลูกไว้บ้างแล้วนะผมก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
แต่ที่รู้เนี่ยผมเพิ่งปลูกมาได้1 ปี1 ปีนิดๆนะครับนี่ครับคือต้นมะลินะฮะต้นมะลิที่ผมเริ่มปลูกไว้ครับมา เนาะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละครับ
ครับ ก็เริ่มปลูกไว้เริ่มประมาณสัก
<laughs> ผมก็ไม่รู้จัก
มิถุนายนนะครับเป็นวันเกิดพอดีเนาะ
อ๋อมิถุนายนปี
ครับ ปี62
62
ปี62
ตอนนี้ปี 64
ทีนี้ปี 64 ก็ได้ประมาณสักปีกว่าๆนะครับ
อ๋อ นี่ 64
ให้ปี 62ปี63นะครับไม่ 62
น่าจะ 63เพราะว่าตอนนั้นที่ผมมา
ครับ ครับโคกในขุดมาเดือนเมษา16 เมษาถึง30 เมษายน
63
ครับปี63ใช่63ครับ
63เพราะว่าตอนนั้นผมมาดูครั้งแรกนี่น่าจะมา63เพราะว่าผมยังไม่รู้จักต้นมะลิ
โควิด นะ ครับ ครับ จริงผมลาออกจาก
แล้วก็ไม่ได้สนใจตอนนั้นท่านพูดถึงต้นมะลิผมไม่ได้สนใจเลย
ครับ ครับครับว่าจะปลูกขึ้นไหม ผมยังไม่รู้ว่าจะปลูกขึ้นไหมก็รอดูนานๆว่าจะปลูกขึ้นไหมก็ดูดิครับว่าปลูกขึ้นไหมครับ
โอ้โหเนี่ย
ท่านนี้นะครับปลูกขึ้นเลยครับ
แป๊บเดียวเองนะ
<laughs> ท่านดูลำต้นดิครับ
เห็นบอกว่าเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากใช่ไหมครับ
ครับดูครับดูดิครับท่านต้นไม้หักไหมครับท่าน
มันไม่หักง่ายๆใช่ไหมโอ้มันงอได้ขนาดนี้เลย
ครับดูครับ ครับ ดูเลยครับท่าน
โอ้
นะครับ
สุดยอดเลยนะครับเนี่ย
นะครับ นะครับ
ดูนะครับสามารถงอได้ขนาดนี้เลย
ครับ
เป็นต้นไม้มงคล
ครับเป็นไม้มงคลนะครับ
ชื่ อฤทธิ์มีฤทธิ์มีฤทธิ์
แล้วก็ผลทานได้นะครับ5 ปีถึง7
อ๋อ
ปีเขาจะออกผล ผลเขาจะทานได้นะครับ
อ๋อ ทานได้
แล้วผลนี่ไม่ใช่เขาจะเอาเมล็ดข้างในมาเพาะนะครับเพื่อปลูกต้นต่อไปครับเป็นการ เพาะเมล็ด
ตัวนี้เพาะจากเมล็ด
นะ ครับ หลักๆเลยนะครับ เมล็ดนะแต่เน้นเมล็ดเราทำเสร็จเรียนรู้นะครับ
ครับ
พยาบาลเขาเรียนรู้เป็นไม้ป่าหายากเลยนะตอนนี้นะครับ
ตอนนี้คร่าวๆนี้ลงต้นมะลิประมาณสักกี่ต้นได้ครับ
โคกนี้น่าจะลงไว้200 ฝาต้นอยู่ได้น่าประมาณนี้
200 กว่าต้น
ครับไม่รวมที่ตายเนาะในตายไปไม่กี่ต้นอ่ะ
ถ้า ครับถ้าคิดเป็นมูลค่าตั้งแต่ต้นเล็กๆที่เอามาปลูกถ้าสมมติว่า ต้องซื้อมา
จริงๆต้นนี้ผมซื้อมาสมัยก่อนผมซื้อมาต้นละ160
ต้นเท่าไหร่
บาท
160
นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เนาะ160 บาทปลูกที่ปทุมธานี แต่ที่ซื้อบ้านหลังนี่ขึ้นแพงแล้วขึ้นต้นละ300แล้ว
ต้นละ 300อ๋อ
ครับ ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาปลูกนะซื้อมา200ฝาต้น ก็ปลูกเนาะอันนี้ต้น300แล้วแต่เมล็ด ทุกวันนี้ทวีความรุนแรงความทวีค่าขึ้นมาก
พอได้ข่าวว่าที่บ้านที่ปทุมนี่ก็เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ดครับตอนนี้เพาะเมล็ดขายอยู่เนาะลูกสาว
ขาย ครับลูกสาวเห็นดูในคลิปลูกสาวขายอยู่ขายดีมาก
ครับ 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 ครับตอนนี้ก็เขาขายได้เขาขายดีครับ
ครับเพาะไม่ทัน ครับ
มีคนมาขอทำรายการหลายรอบแล้วไอ้หลายสถานีแล้ว
ดังเลย
นะ ก็ตอนนี้มีชื่ออยู่ครับเนาะ
ครับ
ดูครับนี่ใช้เวลา2 ปีเนาะ
ครับ
ตอนนี้คิดว่าอีก2 ปีก็น่าจะออกผลซึ่งเวลานี้นะตอนนี้ผมจะขายประมาณ
ขาย
3,500 ครับตอนนี้
3,500เหรอครับโอ้
ครับ 3,500 3,500 บาทนะ
ครับ
ถ้าใหญ่ไปนิดหน่อยจะขาย 5,000 แล้ว
นี่มาดูอีกต้นหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้ปลูกอยู่ริมบ่อ
เมล็ดมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับสมบูรณ์เพศมียังผมไม่รู้เนาะ
อ๋อ ครับ
เพราะผมก็ไม่ได้มีอาชีพในการไปผสมพันธุ์นะ <laughs> นี่ขนาดนั้น
ผมก็เพิ่งรู้นะครับมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
เนาะ ครับมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
นึกว่าทุกต้นสามารถออกลูกได้หมด
ครับ แต่ดูไม่ได้แต่ดูผู้ตัวเมียต้องรอโตเนาะ
ต้องรอที่มันออกลูกแล้วใช่ไหมครับ
ครับแต่ผมคิดว่าตัวนี้ตัวเมียแน่นอนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวเมียเขา ใบก้านเขาแผ่สง่ามาก เนาะ ครับ
มีระบบให้น้ำเนาะ
ครับระบบให้น้ำครับวางสายสปริงเกอร์เนาะ
ครับ
เพราะเหนื่อย มากรดน้ำ
อ๋อนี่เป็นเกษตรกรที่ ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ
ครับ
นี่มีระบบน้ำอย่างดี
อันนี้ก็มีฝรั่งครับแต่มันยังไม่โตเท่าไหร่
ฝรั่งนี่ลงกี่ต้นครับเนี่ย
ฝรั่งลงไว้ประมาณสัก หลายสิบต้นอยู่ครับ
โอ้
เนาะ
พันธุ์อะไรครับเนี่ยกิมจู
ก็ อันนี้หงเป่าซือครับ
พันธุ์อะไรนะครับ
หงเป่าซือ
หงเป่าซื่อ
ครับ
<laughs> มันเป็นแบบไหน
นี่ครับหงเป่าซือครับท่าน
ไม่เคยได้ยิน
แต่ต้นงามๆอยู่นู้นครับต้นนี้ไม่ค่อยงาม
ครับ
ดินก็เนื่องจากดินก็ยังไม่ได้
ครับ
ดินก็น่าจะเป็นกรดเพราะว่าจะระยะเวลาดินก็ยังไม่ได้นะ
ครับ
ต้องรอที่รอแบบปรับสภาพดินให้ดีกว่านี้นิดนึง เนาะ
ครับ
นี่ก็ดินเขายังไม่ได้ครับเนี่ย ขาดปุ๋ยบ้างขาดอะไรบ้างเนาะเนื่องจาก มันมีตังค์ซื้อปุ๋ย นะครับก็เลยต้นไม้เลยเหลืองไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้เขากิน
มีแต่ตังค์ซื้อต้นมะลิใช่ไหมครับ
ครับ มีตังค์ซื้อต้นมะลิหมดครับ เนาะนี่ก็ครับชื่อสวนพญายาแก้วเนาะ
ครับ
ครับดูท่านดูครับนี่ ศาสตร์พระราชาครับ
ตัวนี้บ่อลึกกี่เมตรครับบ่อนี้
อันนี้น่าจะเป็น10 เมตรนะครับบ่อนี้ครับ
โอ้
ครับมีปลาธรรมชาติมีอะไรหมดผมเลี้ยงตามปลาธรรมชาติหมด
นี่นะ
ครับดูน้ำใส่เจ้า
อ๋อนี่ปลาธรรมชาติน้ำสวยมากเลย
ครับ
บ่อนี้นะครับ
ดูครับนี่ตามใช้ปีกันหมด ถามว่าสมัยก่อนอ่ะ สมัยก่อนมีน้ำไหม น้ำก็น่าจะแห้งอะเนาะ
ครับ
เราต้องปรับปรุงเข้ามาน้ำตรงนี้ดีมาก ในตรงนี้นาแต่ตรงนู้นก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่เราต้องหาน้ำไว้น้ำเป็นหัวใจหลักของการปลูกต้นไม้
เพราะว่า
ครับ
ถ้าบอกว่าอีสานแล้งเนี่ยก็คือ
ใช่
ที่จริงปริมาณน้ำฝนก็ตกปีหนึ่งประมาณ60วันเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เก็บน้ำไว้เท่านั้นเองเราปล่อยให้น้ำไหลไปตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เก็บชาวบ้านครับชาวบ้านก็ไม่ได้คิดว่าต้องที่เก็บน้ำไม่คิดว่าจะทำนาด้านจะทำนาคือเกษตรกรคือทำนาอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ทำนาอย่างเดียวถามว่าตอนนี้ประกอบกับข้าว ราคาถูกเนาะเป็นโรคเยอะค่าปุ๋ยก็แพง
ครับ ครับ
นะมีทั้งค่าเกี่ยวมีทั้งค่าไถมีทั้งอะไรค่าใช้จ่ายเยอะแยะ นะมันจะไม่คุ้มค่าทำงานอย่างเดียวก็บางส่วนใหญ่แล้วจะขาดทุนเนาะ
ครับ ครับ
นี่เราก็หันมาใช้ทำแบบผสมผสานนะ
ครับ
โคกหนองนาทฤษฎีใหม่นะ
ทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ ครับใช่
ก็คือทฤษฎีใหม่นี้คือทำที่เก็บน้ำเอง
ครับ
ถ้าเป็นทฤษฎีเก่าก็คือรอน้ำธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็มีสองคือนี่ก็ลงหมากไว้หลายเป็นพันต้นอยู่ครับ
ต้องเก็บน้ำเอง โอ้หมากนี้ก็พันต้น
ครับ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยหมากที่แถวอีสานนี่กิโลละ250 บาทเลยเนาะ
อ๋อปีที่แล้ว250 อ่ะอันนี้หมากสูงหรือหมากเตี้ยครับเนี่ย
ครับเป็นแพ็ค หมากสูงครับผมชอบปลูกหมากสูง
ความสูง
ครับหมากเตี้ยเขาว่าไม่ดีผมก็ไม่รู้นะเขาว่าไม่ดีผมก็ไม่เคยปลูกหรอก
เขา แต่เขาบอกว่าหมากเตี้ยนี่คือมันอะไรอ่ะมันจะออกลูกได้ไม่กี่ปี
ครับ
แล้วมันก็จะ มันแก่เนาะต้นมันจะหมดสภาพไปเร็ว
ใช่ ครับ
แต่หมากสูงนี่ก็จะออกได้เรื่อยๆเป็น10ปี
ปลูกไว้นี่เขาว่าอะไร <laughs> เขาว่ากันแพงกันเลยปลูกไว้
ครับ
เนาะ ปลูกเนี่ยมีมะพร้าวน้ำหอมนะโอ้โหระยะเวลาเท่ากัน
ครับ อ๋อ
นะเดือนนึงปีฝ่า
ก็ลงพร้อมกันเลยใช่ไหมครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เริ่มพร้อมกันครับใช่แต่ทยอยกันปลูกมีปลูก 2 ครั้งครั้งแรกปลูกวันเกิดผม
ครับ ครับ
เดือนมิถุนายน
อ๋อเดือนพิถุนา
ที่2 มาปลูกวันวิสาขน่าจะวันวิสาขบูชาแล้ววันอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้
ครับ
เนี่ยมี2 วันนี้ที่ผมปลูกเนาะตอนนี้ก็เหลืองไปได้เนี่ยผมก็กำลังแตกใบใหม่แล้วครับ
อ๋อนี่มันก็แตกใหม่
เนื่องจากผมหมดตังค์ครับหมดตังค์ซื้อปุ๋ย นะครับ เขาก็เลยเป็นอย่างนี้นะ ต้นมะพร้าวก็ เนาะ โตพอสมควร นะครับ1 ปี
ก็อย่างว่าแหละทุกต้นก็ไม่ใช่ว่าจะโตเท่ากันหมด
ครับ ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
หลายคนยังเลี้ยงโตไม่เท่ากันเลย
แม้แต่ในพื้นที่เดียวกันก็โตต่างกันนะ
ใช่ครับ
ไม่เท่ากัน
จะเปลี่ยนภาษาแล้วคนกับต้นไม้ยังไม่เท่ากันเลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนคนเนาะครับ
คนก็เหมือนกันครับ
<laughs> พี่น้องกันยังโตไม่เท่ากันเลย
ภูมิปัญญาไม่เท่ากัน นี่เฟินเหอมี่ครับฝรั่ง
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
เฟินเหอมี่
เฟิร์นเฮินมี่หนอมฝรั่งจีน
ฝรั่งเกาหลี
เกาหลีเลยครับโอ้
ครับ นี่ครับ
แต่ต้นนี้ใบเขียวนะตรงนี้
ครับ
นี่กำลังตอน
นี่ครับกันตั้งตอนไว้
ครับ
นะตอนไว้ออกรากแล้วเดี๋ยวจะตัด
ก็เริ่มที่จะมีลูกแล้วนะครับเนี่ย
ครับมีลูกหลายรอบแล้วครับ
อ๋อมีหลายรอบแล้วใช่ไหมครับ
เก็บ ไปหลายรอบแล้วนะ
ได้ผลแล้ว
ครับ นี่คือเนาะ มีอะไรอีก
อันนั้นก็อ้อย
ครับนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหมากเนาะนี่คือมะลินี่อ้อยคั้นน้ำสุพรรณ50 นะ
ครับ อ๋ออันนี้สุพรรณ 50
แต่จะขัดฟันนี่เขาทิ้งมันรากไอ้ต้นเล็กมันแตกขึ้นมาแล้วมันไม่ดี
ครับ
แล้วต้องเอาเขาออกเดี๋ยวลำใหญ่ก็จะไม่หวาน ยัง
อ๋อ
ไม่มีเวลาครับ
แต่มะลินี่อยู่รอบสวน
อันนี้อยู่รอบสวนครับมีหมด
ตรงนี้อีกหนึ่งบ่อ
นี่หนึ่งบ่อนี่ก็ลึกมากครับบ่อนี้
อันนี้กี่เมตรครับ
อันนี้ก็ประมาณ10 เมตรเหมือนกัน
โอ้
นะ นี่ครับ
10 เมตรเลยนะครับ
ครับใช่ ดูน้ำนะครับน้ำธรรมชาติมาก น้ำไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะไม่มี
น้ำใสมาก
ยาไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีสารเคมี
สารเคมีอะไรมาเจือปนเนาะครับ เขาลูกใหญ่ยังไม่สะใจผมนะครับ มันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ
อันนี้น้ำว้าใช่ไหมครับ
น้ำวาครับ
โอ้โห
ครับ อ๋อ
ลำต้นแข็งแรงเนาะ
ครับตั
ไม่ล้ม
ดขายไปหลายรอบแล้วครับน้ำว้า ขายไปหลายรอบแล้ว
อ๋อได้ขายไปหลายรอบแล้ว
อ๋อหลายรอบแล้วครับเป็นร้อยเครือแล้วมั้ง
อ๋อ
ตัดไปเนี่ยฮะ
คือได้ขายแล้วไม่ใช่ว่า
ครับได้ขายแล้วได้ผลผลิตแล้วฮะ
อ๋อได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ระยะเวลาปี63ถึง64 ก็ประมาณปีกว่า
ครับเนี่ย ปีฝ่าไปฝ่านิดเดียว
ครับก็ได้ผลผลิตแล้ว
ฝ่าสัก กี่เดือนสัก 4-5 เดือน3 เดือนประมาณนี้
มันก็คุ้มค่ากว่าทำนาเนาะ
ครับนี่ข้าวนะเนี่ยฮะโคกหนองนาครับมีสมบูรณ์แบบไม่มีนาเลยครับ
โคกหนองนาก็มีนานะครับ
ครับมีนาโคกหนองนาตามแบบพระราชา
ตรงนี้สายพันธุ์อะไรครับ
นี่ข้าวเป็นน่าจะเป็นมะลินินมั้ง
มะลินินอ๋อมะลินิน
ใช่มะลินินครับเนี่ยนะ
ตอนแรกมันก็จะออกแบบสีออกทองทองใช่ไหมพอมันแก่เริ่มจะเก็บเกี่ยวได้มันก็จะเปลี่ยนสีเนาะ
ครับ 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 ไอ้นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเนาะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยอย่างนี้ธรรมชาติเลยไม่ลงทุนอะไรเลยดำอย่างเดียว นะ
โอ้ตรงนี้แสดงว่าแบ่งพื้นที่30 30 30 แล้วก็10เนาะตามศาสตร์พระราชา
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็คือ30แรกนี่ก็คือเป็นน้ำ
ครับ
30ที่2เป็นนา
ครับ
30ที่3นี่ก็คือเป็นคันนาทองคำเนี่ย
ใช่ครับใช่
แล้วก็10เป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
โอ้ทำตามแบบนี้เลย
มีหมดครับมีครับนี่ครับมีกล้วยหอม หอมทอง
ตอนนี้หอมทอง
ไม่ใช่หอมทองหอมปทุม
อ๋อหอมปทุม
ครับหอมปทุมก็ลูกยังไม่เขาดินยังไม่ค่อยได้เนาะ
ครับ
เขาก็ประมาณนี้เนาะก็โอเคออกให้เห็น
ครับ
นะ เนาะ
นี่ก็ต้นมะลิ
นี่ครับนี่คือฝรั่งด่างนะครับเนี่ย
โอ้ฝรั่งด่าง
ด่างจริงครับฝรั่งด่างครับดูนี่
ตัวนี้ใบด่างๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ด่างๆ
ฝรั่งด่างว่าไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยเพิ่งเคยเห็นนะครับฝรั่งด่างเนี่ยด่างว่าไม่ด่างแดงเดี๋ยวให้นักวิชาการมาดูที่มันด่างไหม มีคนซื้อไหมเนี่ย ครับ
ขายเหมือนกล้วยด่างใช่ไหมครับ
ครับมะลิ ครับกล้วยด่าง <laughs> ท่านดูครับนี่ขำๆนะครับนี่ขำๆนี่คือมะลิครับนี่อยู่โคนต้นไม้นี่เขางามมากนะตัวแตกใบ
โอ
ท่านค้รับ
นี่โอ้แตกใบอ่อนได้อย่างงามเลย
ท่านดูครับเนี่ย พยาดูท่านเนี่ยจะสูงเท่าผมละ
โอ้ท่านสูงเท่าไหร่170
ผมสูง176
อ๋อ176
ครับ มะลิก็จะเท่าผมละเนาะ
ประมาณปีกว่า
ครับปีฝ่าครับดูครับ ดูเนาะ
เดี๋ยว
ขายว่า ม
อีกสัก 4-5 ปีจะมา
ี
เก็บลูกไหมน่าจะสูงที่สุดครับท่วมหัว
ครับสูงนี่ ครับนี่ประมาณ 2 เมตรเนาะ
น่าจะ 2 เมตร
น่าจะเป็น2 เมตรเนี่ย
ตอนนี้2 เมตรขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาฝ่าอยู่นะ
แต่ลำต้นก็ใหญ่นะนี่
ถ้าใครซื้อขายได้ครับผมขายสัก5,000ตอนนี้ครับ
ตัวนี้นะ
5,000จะฝ่าจะซื้อเปล่าขายว่าไม่รู้ตอนนี้5,000
5,000 โอ้โห
<laughs> แล้วไปขายคุ้มมากเลยครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ครับ ตัวนี้ฮะ
นี่ข้าวตรงนี้มาถึงตรงนี้
ครับดูข้าวเลยครับดูรวงเลยครับข้าว
ออกรว งงามมากตอนนี้ไม่ต้องปรุงดินไม่ต้องอะไรธรรมชาติเลย
นะครับมันก็มี ครับมันก็มีตายแห้งบ้างเนาะ
ครับ
เป็นเรื่องธรรมดาของข้าวเป็นธรรมชาติเขา จะไปซีเรียสเขามาก
คนปทุมมาทำนาที่สุรินทร์
ครับ ครับดูครับดูครับนี่ครับนี่ที่ท่านว่ามีที่พักอาศัย นะ
นี่ครับ
คนเดียวครับคนโสดนะครับ
10 ส่วน 10% ครับ 10%
ครับ คนโสดนะครับก็ปลูกไว้ได้แค่นี้เนาะ
อันนี้มีที่เก็บไม้ด้วย
ครับ มานี่เก็บไปทำบ้านนะครับ
อ๋อจะทำบ้าน
มันทำบ้านครับ โอ้บ้านเหลือไปนิดนึง ไม่ทำบ้าน
อันนี้ดูบ้านนะครับน่าอยู่
ครับแบบธรรมดาธรรมดาครับแบบบ้านนอกบ้านนอก
มีห้องน้ำ อยู่ข้างหลังนี่ครับ
ครับ
ห้องน้ำแยกออกมาจาก
วันนั้นจะถ่ายมากสกปรกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายมันไม่ค่อยมีนะ คนอยู่หนุ่มๆนะครับห้องน้ำไม่เนาะ
ห้องน้ำแยกออกมาจากตัวบ้าน
ครับ ครับนี่ครับมีมะลิอยู่คนต้นไม้ก็มีครับดูฮะ ดูอ๋อดูครับ
โอ้โห นี่ก็มีต้นมะลิอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้นนี้งามนะ
ครับดู ครับดูหมากนะครับหมากโต
โอ้กล้วยเนี่ยเก็บผลผลิตได้แล้วกล้วยนี่
อันนี้รู้สึกจะเป็นพันธุ์ปากช่องมั้ง
ปากช่อง50
ปากช่องเนี่ย
โอ้
ต้นขึ้นมากเดี๋ยวผมจะขุดออกเขาว่ากล้วยเนี่ยปลูกกอหนึ่งอย่าให้เกิน2 ถึง 3 ต้น
ต้นนี้เกินครับ
เกินไปเลยทำให้ลูกไม่ใหญ่ท่านดูลูกไม่ใหญ่นะครับ
เนี่ยต้องขุดหน่อออกได้อีก 4-5 หน่อเลย
ครับ ตอนนี้ก็ไม่ขุดเพราะว่ากล้วยออกลูกแล้วห้ามขุด
อ๋อห้ามขุดใช่ไหมครับ
ครับห้ามขุดกล้วยออกลูกถ้าขุดกล้วยเขาลูกเขาจะไม่ใหญ่เขาจะหยุดการเจริญเติบโต
อ๋อได้รับการกระทบกระเทือน
นะ ครับใช่ นี่ก็มีครับดูเนาะมีมะลิต้นนี้ครับต้นนี้ก็โตแล้วครับท่วมหัวเหมือนกันครับ
โอ้
นะครับดูครับ
นี่อีกต้นหนึ่ง
ท่านดูครับเนี่ยใช้ว่า
สูงท่วมหัวแล้ว
ระยะเวลาปีฝ่าๆ เนาะ ครับดูบ้างทิ้งไอ้
แต่ว่าส่วนใหญ่นี่คือ จะงามเนาะใบ
ครับ
จะสวย
ปลูกบ้างทิ้งบ้าง
แต่ต้นที่เหลืองๆก็มีแค่ต้นสองต้น
ครับ
ครับ
ปลูกบ้างทิ้งบ้างผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเพราะส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่กรุงเทพนะฮะ
อืม
ก็ไม่ค่อยมาอยู่นี่ นานๆจะมาอยู่สักเดือนหนึ่ง เนาะ
ครับครับ
ให้ดูดิดูมะละกอผมก็ออกดอกดิ นี่ครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันธุ์อะไรไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ผมก็เพิ่งเห็นนะ
น่าจะเป็นพันธุ์ต้นเตี้ยมันขึ้นเองไม่ได้ปลูก
ครับ ครับ
<laughs> ดอกแล้วตรงนี้บ่อนี้ก็มีเป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบนะครับ
เนี่ย ของไส้ไก่ใช่ครับ ของไส้ไก่ภาคอีสานเนาะ เกิดจากดินทรายโดนทรายเขาจะพังนะครับ
แต่น้ำก็ใสนะครับทางนู้นก็มี
เขาพังลงมาแล้ว
อ้อย
ครับ
อยู่รอบๆบ่อนะครับ
ครับนี่อ้อยฮะนี่อ้อยสุพรรณ50
สุพรรณ 50
ระยะปลูกไม่นานนะครับอ้อยได้ผลผลิตดีครับ เนาะ ใครอยากเรียนรู้มานะครับมาดู
ครับ
เนาะใครว่าปลูกไม่ขึ้นใครว่าปลูกไม่มีรายได้
ตัวนี้ยินดีให้เป็นแหล่งเรียนรู้
มาดูครับมาดูครับ
ทำแรกๆก็เอาหญ้าแฝกมาลงก่อนใช่ไหมครับ
ครับหญ้าแฝกใช่ครับ หญ้าแฝกมีรอบบ่อรอบสระเนาะเพราะกันดินพัง
เห็นหญ้าแฝกรอบบ่อเลย
ครับ เพราะกันดินพังเนาะ
ทางนี้มีอีกบ่อหนึ่งอันนี้บ่อนี้ลึกสุดหรือเปล่าครับ
บนนี้ก็ลึกครับไม่ ลึกทุกบ่อ
ลึกทุกบ่อใช่ไหม
ครับ มีน้ำนะเดินน้ำมีน้ำบาดาลไหลอยู่ฮะ
อ๋อ ครับ
เจาะบ้างอะไรบ้างน้ำไหลบ้าง
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์เนาะเติมบาดาลเข้าไป
ช่วยกันเติมไป ครับโซลาร์เซลล์ใช่ เติมตลอดเวลาเนาะ
ครับอ๋อ
โซนไหนบ้างเดินแล้วบ้างเดินโซนนี้ดีกว่าโซนนอกเนาะ
ครับ
ดูโซนนอกกัน ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับอยากกินข้าวก็ได้กินอยากกินปลาก็ได้กินอยากกินไม้ผลก็ได้กินนะครับ
ครับ
เนาะมะพร้าวมีหมดครับ
ครับ
อยากจะกินไม้หงไม้หัวเนี่ยกินได้ตลอดเวลาใช่ไหมเพื่อกินหัว นะครับ
แล้ว
อย่าไป
คันนาทองคำเนี่ยที่ท่านเดินอยู่เนี่ยประมาณกี่เมตรครับกว้าง
น่าจะเป็น6 เมตรนะครับที่ขุดไว้นะครับมันไม่เท่ากันนะบางทีก็เล็กตรงแคบอยู่ที่พื้นที่ตรงไหนก็แคบที่กว้าง
6 เมตร แต่ตรงนี้สวยเลยนะ6 เมตรกำลังดีผมว่านะ
ครับ ครับ พื้นที่สำหรับรถวิ่งสำหรับเดินอะไรเนี่ยมันง่าย
ได้ปลูก พอต้นไม้โตแล้วก็จะเป็นอุโมงค์สองข้างทางดูแล้วมันจะร่มรื่น
ครับ ครับ มันก็โอเคนะครับ ดีมากครับดีเนาะ
ครับ
ถามว่ามันดีไหมมันดีสำหรับทฤษฎีทุกวันนี้เนาะทุกวันนี้ก็อะไรเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะข้าวยากหมากแพง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะถ้าเราไม่เตรียมตัวสำหรับเนิ่นๆเริ่มแรกนะครับ
ครับ
อนาคตเราก็จะลำบากเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรประสบอะไรบ้าง
ยิ่ง
ปัญหาอะไรบ้างนะ
สถานการณ์โรคโควิดระบาดตอนนี้เนาะ
ครับ ครับ เขาว่าปากท้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
ปากท้องเป็นเรื่องสำคัญเงินตาเป็นสิ่งจอมปลอมนะครับ อย่าไปยึดถือเงินตามากเนาะ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าไม่มีเงินตาเราก็แย่
ครับ
นะมันก็เป็นส่วนประกอบกัน
ครับ
นะแต่ถ้าข้าวในเรามีทุกวันมีข้าวกิน มีอาหารกินมีกับกินนะครับเราก็ ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรไม่ต้องไปพึ่งพาใครมากมายนักนะให้พึ่งพาตนเองให้มาก
ใช่ครับ
นะครับช่วยระบบพึ่งพาตัวเอง
ครับ
เนาะ
ครับ
ว่ากันไปแล้วก็ดูครับถ้าใครอยากทำก็นะครับติดต่อนะครับ ที่อำเภอนะครับตอนนี้มีโครงการนะโดยมีทั้งของพช.มีทั้งของเกษตรกระทรวงเกษตร
ครับ ครับ
นะน่าจะอยู่ที่เดียวกันครับประมงก็มีครับผมกำลังติดต่อเหมือนกันนะ
ใช่ไหมครับ อ๋อกำลังติดต่อไปใช่ไหม
การติดต่อที่อำเภอเหมือนกันว่าใครทำประมงมีประมงแบบอาชีพเลยนะครับ
อ๋อเป็นอาชีพเลย
นะ เป็นอาชีพก็ดีแบบเลี้ยงธรรมชาติก็มี
อ๋ออย่างถ้าเราทำโคกหนองนาแบบนี้ก็สามารถที่จะ
แบบเป็นอาชีพเลี้ยง เป็นธุรกิจได้
ไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ลงเป็นพาณิชย์เนาะทำเป็นประมงพาณิชย์ได้เลยใช่ไหม
ครับ ครับใช่พาณิชย์ทำเป็นธุรกิจได้เนาะ
เพราะว่า อย่างที่เข้าใจมาเนาะถ้าเราขุดบ่อแบบสี่เหลี่ยมสระสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ย มันคล้ายๆว่าเหมือนเป็นตู้ปลาเนาะ
ครับ
แต่ของที่ท่านทำแบบนี้เนาะมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนที่ลึกส่วนที่ตื้น
ใช่ฮะ
มันก็จะเป็นเหมือนที่หลบภัยให้ปลาตัวเล็กด้วยเนาะ
ครับ ใช่แต่ไม่แห้งนะครับปีที่เทแล้วไม่แห้ง
ใช่ไหมครับ อ๋อไม่แห้งใช่ไหมครับหนึ่งปีผ่านมา
ถ้าปีแล้วไม่แห้งปีแล้วที่แล้งมากนะ
อ่า
ปีที่แล้วไม่แห้ง
ครับ
แต่ปีนี้มันจะดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่าดินจะซับน้ำได้เยอะกว่า
อืม อ๋อเพราะว่ามันจะ
ครับน่าจะอยู่ตัว
เป็นคล้ายๆธนาคารน้ำเนาะน้ำมันซึมลงใต้ดินไปแล้ว
ครับครับ ครับ น้ำน่าจะอยู่ตัว
ครับ
เพราะว่าในดินเนี่ยมันน่าจะแน่นขึ้นแล้วน้ำน่าจะอยู่ตัวจะไม่ไหลออกจะไม่ระเหิดมากมายนั่นแหละ
ครับ
เนาะแล้วก็เพียงพอใช้ปีต่อปีในการรดน้ำต้นไม้เนาะ
ครับ
ในการเลี้ยงพืชเลี้ยงในการปลูกพืชในการเลี้ยงสัตว์ ได้ครับ
นี่สร้างออกซิเจนให้โลกด้วยนะครับเพราะว่าต้นไม้เยอะมากถ้ามันโตขึ้นมาก็สามารถเป็น
ครับ ครับ
นะทำให้ลดโลกร้อนได้ด้วย
เดี๋ยวไปดูใหม่นะครับ ดูหน้าแล้งครับประมาณสักเดือนกุมภามีนานะ
ครับ
ทั้งเขียดทั้งกบทั้งปู มาอยู่นี้เต็มเลย
ครับ
เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่พื้นที่เนี้ยเต็มพื้นที่นะครับ
ก็เป็นระบบนิเวศให้
ครับ
เนาะพวกนี้เขาได้อยู่อาศัยด้วย
ครับ จะดูระบบนิเวศว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไหม
ครับ
หนึ่งดูอะไรหนึ่งดูยุง
ครับ
สองดูอะไรหิ่งห้อย
ครับ
ถ้ายุงชุมเมื่อไหร่นะพื้นที่อุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับ
อืม
ที่นี่ตอนนี้ยุงเริ่มชุมแล้ว
ครับ
แตกต่างกันข้างๆเนี่ยไปอีกสัก500 เมตรไม่มียุงนะ
หิ่งห้อย นี่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
เมื่อมีครับเมื่อคืนผมเห็นอยู่
โอ้มีหิ่งห้อยใช่ไหมครับ
ที่นี่มีครับที่นี่มี ครับหิ่งห้อยมี เนื่องจากอะไรเนื่องจากชาวบ้านเขาใช้อะไรสารเคมี
ครับ
หิ่งห้อยก็เลยโดนกำจัดไป
หายไป
หายไป เนาะ
เพราะว่า
หายไปโดยธรรมชาติ
แมลงต่างๆ
ครับ
หลายชนิดค่อยๆหายไป
ใช่แล้วก็จะมาอยู่
ค่อยๆสูญพันธุ์ไปเรื่อย
กลับมาอยู่ที่นี่ฮะอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะถ้าปลอดภัยกับชีวิตเขาว่าเขาก็จะเข้ามาอยู่
ครับ ครับ
ไม่เฉพาะพวกสัตว์พวกนี้ครับแม้ต่อพวกแตนก็มาอยู่กันเต็มหมดตามต้นกล้วยอะไรระวังให้ดี
<laughs>
<laughs> มาอาศัยอยู่กันเต็มหมดเนาะ
เออน่าอยู่นะเป็นเขารู้สึกปลอดภัยเนาะมาอยู่ร่มรื่นแล้วก็
ครับ ใช่ครับ แต่เราไม่ปลอดภัยสิ
ไม่มียาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเขาก็จะปลอดภัยกับชีวิตเขา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ชักชวนกันมาอยู่เนาะพาลูกพาหลานมาอยู่
ครับ ครับ นี่แถบนี้ต้นไม้เขายังผมดูแล้วมันผมหมดตังค์ซื้อปุ๋ยอะ
ก็
ต้นไม้เขาเหลืองๆนิดนึงเดี๋ยวรอสักหน่อยนะเนี่ยครับดูต้นเนี่ยต้นนี้กี่เมตรต้นนี้ดูดิ
<laughs>
ท่านดูครับต้นนี้กี่เมตรนะครับท่านดู
ตอนนี้ก็เกิน2 เมตรนะ 2 เมตรกว่าครับ
เนี่ย ท่านดูลำต้นดิครับ ลำต้นเท่าแขนนะครับเท่าแขนนะครับท่านดู
ครับ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลา
ต้นใหญ่มาก
นะ ใช้เวลา1 ปี
ครับโตมากโตเร็ว
นะครับปีมาฝ่า นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมจะเอาน้ำมาใส่ก็จะเขียวแล้วจะต้องเอา มาร์กมาใส่
ครับ
ไม่กี่วันเขาก็เขียวเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปยึดติดกันมากมายน้ำตาลก่อน
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเทียนชัยมากๆนะครับที่ให้ชมสวนแล้วก็พาชมพาแนะนำเรื่องต้นมะริดให้ความรู้เรื่องต้นมะริดเป็นอย่างดีเลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ขอบคุณครับทางช่อง Jaidee Channel นะครับ
ครับ
ที่มาถ่ายทำวันนี้เนาะเพื่อให้เป็นความรู้กับประชาชนที่อยากทำโคกหนองนานะครับก็ขอฝากว่านะครับว่าตอนนี้ทางอำเภอนะครับมีการผู้ใดอยากขุดโคกหนองนาเนาะ
ครับ
มีการเปิดรับสมัครนะครับ ทั้งของพช.ทั้งของเกษตรนะครับตอนนี้ครับ ถึงวันที่19เนาะของกระทรวงเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับของพช.นี่ถึงวันที่19ครับ
ครับ ครับครับใครอยากทำนะครับรีบไปนะครับผมว่าการทำโคกหนองนาเป็นอะไรที่ดีนะครับถามว่ามันจะยั่งยืนนะครับยั่งยืนถามไม่รวยเราไม่รวยหรอกแต่เรามีกินตลอดครับทำอะไรมีงานมีทำกินตลอดอยากกินข้าวก็มีข้าวกินนะครับอยากมีปลาก็มีปลากินเนาะในน้ำมันมีพร้อมนะครับ
ครับ ครับ
ก็สุดท้ายไม่มีอะไรครับผมขอบคุณมากครับมีงานครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ครับ ครับนั่นคือคุณเทียนชัยจิ้นสุริวงศ์ลาออกจากข้าราชการทำโคกหนองนาโมเดลนะครับเรียกว่าท่านได้นำความรู้คู่คุณธรรมมาใช้อย่างแท้จริง หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ามีคำถามยังไงก็ฝากไว้ ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ